เออวันนี้เรามารีวิวนะครับการยื่นเอกสารทวงหนี้อาคเนย์ประกันภัยที่คปภ.รัชดานะครับก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับซึ่งผู้คนส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับแต่ก็มีผู้คนอีกกลุ่มเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาที่กทมนะครับบางคนมาตั้งแต่ตีสามหรือตีสี่นะครับเข้ามานั่งรอที่หน้าคปภ.นะครับถึงวันนี้ผู้คนจะดูไม่หนาแน่นมากนักแต่ก็หลายๆคนก็มีสีหน้าแววตากังวลนะครับก็อยากได้รับการเยียวยาจากภาครัฐช่วงเช้าก่อนเวลาราชการนะครับมีตัวแทนเจ้าหน้าที่เข้ามาเจรจาผมก็ร่วมกับพี่ๆท่านอื่นที่มาติดต่อนะครับช่วยเจรจากับทางเจ้าหน้าที่นะครับโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าจะไม่มีการแจกบัตรคิวอีกแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีการเอาบัตรคิวไปขายนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้ ผู้ติดต่อเนี่ยรอติดต่อยื่นเอกสารกับกปว.โดยตรงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับถึง สิบห้า กรกฎาคมสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ติดต่อณวันนี้นะครับก็ช่วยเจรจาจนท้ายที่สุดแล้วนะครับก็มีการแจกบัตรคิวกันผู้ที่มารับบัตรคิววันนี้นะครับก็จะได้วางเอกสารในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับที่คปภ.เหมือนกันแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตึกนะครับคปภ.เป็นผู้รับแทนกปว.นะครับตัวอักษรย่อเยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ